สำหรับทิศทางราคาทองคำในคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำมีความผันผวนในระดับสูงมาก เนื่องจากราคาทองคำมีการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่ ต่ำกว่าปีที่ผ่านมา โดยราคาร่วงลงหลุดบริเวณ 1,667 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของทองคำในปี 2021 ทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำในระยะปีหรือในระดับปีที่มีการยกโลหรือยกระดับต่ำสุดขึ้นมา 3-4 ปีที่ผ่านมา มีแนวโน้มและโมเมนตัมเป็นลบมากยิ่งขึ้น สัญญาณดังกล่าวในทางเทคนิคทำให้นักลงทุนมองว่าเทรนขาขึ้นของทองคำสิ้นสุดลง และอาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือการพักฐานของราคาทองคำลงต่อในอนาคต ความวิตกกังวลดังกล่าวทำให้เกิดแรงขายตัดขาดทุนสำหรับคนที่ถือครองทองคำไว้ จนราคาทองคำปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงกว่า 30 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์วันนี้ราคาทองคำร่วงลงไปแตะระดับต่ำสุดของวันบริเวณ 1,660 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ปิดตลาดไปบริเวณ 1,663 สะท้อนให้เห็นว่าราคาปิดใกล้กับระดับต่ำสุดของวัน สะท้อนให้เห็นถึงการเด้งหรือการ rebound กลับของราคาทองคำในระดับจำกัด ส่วนหนึ่งก็เกิดจากแรงขายตัดขาดทุนทางด้านเทคนิคหลังจากราคาหลุด 1,676 ขณะที่นักลงทุนเพิ่มการคาดการณ์ต่อแนวโน้มการคุมเข้มนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐต่อแนวโน้มการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย หลังจากมีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ ที่มีทิศทางชะลอตัวลง สะท้อนให้เห็นถึงการจ้างงานในระดับที่แข็งแกร่ง นอกจากนี้การเปิดเผยดัชนีภาคการผลิตของ Empire State Index ก็สะท้อนให้เห็นถึงภาคการผลิตในเดือนสิงหาคม ที่มีสัญญาณของการขยายตัว ปัจจัยดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นต่อแนวโน้มภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวหรือมีโอกาสที่จะเติบโตมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้ ทำให้มีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะสามารถขึ้นดอกเบี้ยในระดับที่สูงกว่าเคยส่งสัญญาณเอาไว้ในช่วงที่เหลือของปีนี้ เพื่อทำการควบคุมเงินเฟ้อหรือกดให้เงินเฟ้อมีสัญญาณของการชะลอตัวลง หลังจากการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI ประจำเดือนสิงหาคม ออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้ ทั้งนี้นักลงทุนจับตาการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐที่จะเกิดขึ้นในวันอังคารและวันพุธหน้า โดยมีการคาดการณ์ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในระดับ 75-100 เบสิสพอยต์ นอกจากนี้ยังมีการคาดการณ์ถึงการประชุมในเดือนพฤศจิกาและก็ธันวาคม โดยมีการคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ย มากกว่าที่เคยส่งสัญญาณเอาไว้ก็คือระดับ 25 basis point เป็นการคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยในระดับ 50-75 basis point ทั้งการประชุมของเดือน พฤศจิกาและก็เดือนธันวา การมีมุมมองต่อแนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยที่มีทิศทางหรือมีโมเมนตัมที่เร่งตัวขึ้นหรือว่าสูงกว่าที่เคยมีการส่งสัญญาณไว้เป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิดความผันผวนในตลาดเงินตลาดทุนในระดับที่ค่อนข้างสูงทองคำมีการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลงนอกจากนี้การลงทุนในตลาดหุ้นไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นสหรัฐตลาดหุ้นยุโรปและก็ตลาดหุ้นเอเชียล้วนแล้วแต่มีสัญญาณของการปรับฐานและอ่อนตัวลง การร่วงลงหรือความผันผวนของตลาดเงินตลาดทุนในระดับที่ค่อนข้างสูงทำให้นักลงทุนชะลอการลงทุนในทุกสินทรัพย์และกลับไปถือครองเงินสดจึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กลับเข้าไปกระตุ้นให้ดอลลาร์สหรัฐมีสัญญาณของการแข็งค่าทั้งนี้ทั้งนั้นการแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐก็จึงเป็นปัจจัยที่ทำให้ทองคำถูกกดดันในฐานะสินค้าโภคภัณฑ์ให้มีสัญญาณของการปรับฐานหรือมีโอกาสอ่อนตัวลงได้เช่นกันสำหรับปัจจัยที่ยังคงต้องจับตาในระยะสั้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐสำหรับคืนวันศุกร์นี้ช่วง 3 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยจะมีการเปิดเผยความเชื่อมั่นผู้บริโภคและการคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อจากมหาลัยมิชิแกนซึ่งมีการคาดการณ์ว่าอาจจะกลับมาเป็นลบหรือกดดันในส่วนของตัวราคาทองคำได้ดังนั้นในระยะสั้นนักลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายที่จะสลับกลับลงมาเพิ่มเติมนอกจากนี้ในสัปดาห์หน้านักลงทุนยังคงจับตาดูการประชุมของบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆเพื่อชี้นำ ทิศทางของสกุลเงินของประเทศต่างๆและทิศทางของดอลลาร์สหรัฐ ในส่วนของวันจันทร์จะมีการประชุมของธนาคารกลางจีนซึ่งมีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายหลังจากช่วงที่ผ่านมาธนาคารกลางจีนมีการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในวันอังคารที่ 20 กันยายนธนาคารกลางจีนอาจจะมีการประกาศตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายของลูกค้าชั้นดีหรือ LPR ระยะ 1 ปีกับ 5 ปีซึ่งถ้ามีการประกาศตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเป็นไปตามที่ตลาดคาดการไว้คาดการว่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงบวกต่อสกุลเงินหยวนให้มีสัญญาณของการแข็งค่าและอาจจะกลับมาเป็นปัจจัยพยุงหรือหนุนทองคำได้ ในวันอังคารแล้วก็วันพุธที่ 20 และ 21 กันยายนจะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งนักลงทุนจับตาดูการคาดการณ์ต่อแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจและการดำเนินมาตรการการเงินของธนาคารกลางสหรัฐในระยะถัดไปโดยจับตาว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมครั้งดังกล่าว 75 หรือ 100 basis point รวมทั้งหาสัญญาณการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนพฤศจิกาและเดือนธันวาซึ่งจะส่งผลต่อทิศทางของราคาทองคำในระยะถัดๆไป นอกจากนี้วันที่ 22 กันยายนจะมีการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่นและก็ธนาคารกลางอังกฤษซึ่งอาจจะส่งผลต่อสกุลเงินเยนและสกุลเงินปอนด์ได้เช่นเดียวกันดังนั้นในสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมของบรรดาเหล่าธนาคารกลางขนาดใหญ่และธนาคารกลางสหรัฐซึ่งอาจจะทำให้เกิดความผันผวนหรือการแกว่งตัวในตลาดเงินตลาดทุนตามมาได้เช่นกัน สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับเนื่องจากราคาทองคำร่วงลงหรือหลุดระดับต่ำสุดของปีที่ผ่านมานะครับทำให้ทิศทางหรือโมเมนตัมของทองคำในทางเทคนิคมีโมเมนตัมเป็นลบค่อนข้างชัดเจนนะครับทั้งนี้เนี่ยราคาทองคำมีโอกาสอ่อนตัวหรือมีโอกาสปรับฐานลงต่อในระยะสั้นแม้ว่าราคาทองคำจะมีสัญญาณของการทิ้งตัวหรือมีการดิ่งตัวลงแต่หากดูจากกรอบการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำในระยะสั้นพบว่าการที่ราคาทองคำทิ้งตัวหรือดิ่งตัวลงมาประมาณ 40 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทำให้ราคาลงมาชนกรอบหรือ channel ของทิศทางขาลงในช่วงสั้นนะครับมีลุ้นที่จะเห็นจังหวะของทองคำ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นในระยะสั้นได้แต่หากการเด้งหรือการ rebound กลับของทองคำยังคงเป็นไปอย่างจำกัด อาจจะทำให้ราคาทองคำถูกขายหรือมีโอกาสปรับตัวหรือมีโอกาสอ่อนตัวลงต่อดังนั้นจังหวะที่ราคาทองคำ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นใครที่มีการถือครองทองคำเอาไว้อาจจะทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงและกลับมาถือเงินสดรอจังหวะที่ทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาค่อยเข้าซื้อแต่การเข้าซื้อในช่วงเทรนหรือทิศทางของทองคำที่เป็นขาลงอาจจะต้องเน้นเป็นลักษณะของการเข้าซื้อทำกำไรระยะสั้นที่กรอบแนวรับด้านล่างแล้วก็ไปแบ่งขายทองคำเมื่อราคาทองคำขยับและปรับตัวขึ้นไปไม่ผ่านกรอบแนวต้านด้านบนซึ่งอาจจะต้องชะลอในส่วนของการเข้าสะสมหรือการเข้าซื้อในลักษณะของการซื้อถัวเฉลี่ยเนื่องจากเทรนหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำยังคงมีทิศทางเป็นลบทั้งนี้ YLG ให้กรอบแนวต้านบริเวณ 1,676 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของราคาทองคำในช่วงปีที่ผ่านมาที่ราคาเขาหลุดลงมาดังนั้นการเด้งกลับหรือการวนกลับขึ้นไปของตัวราคาทองคำถ้ายังไม่สามารถผ่านหรือยืนอยู่เหนือระดับดังกล่าวได้อาจยังคงต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรที่สลับกลับลงมาเพิ่มขึ้นและแนวต้านสำคัญบริเวณ 1,692 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าการเด้งหรือการดิดตัวกลับของทองคำยังไม่ผ่านระดับดังกล่าวแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำจะยังคงมีทิศทางหรือโมเมนตัมเป็นลบในระยะสั้น YLG จึงแนะนำให้ขายที่ระดับดังกล่าว stop loss หรือตัดขาดทุนฝั่งขายถ้าราคาเกิดผ่านหรือดีดตัวได้ค่อนข้างแรงจนผ่าน 1,692 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์โซนขายหากคิดเป็นราคาเงินบาทจะอยู่ที่ระดับ 29,350 ถึงระดับ 29,650 บาทต่อบาททองคำแนวโน้มของค่าเงินบาทที่กลับมาอ่อนค่าค่อนข้างมากใกล้กับระดับ 37 บาทต่อดอลลาร์ทำให้การอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของทองคำแท่ง 96.5 หรือราคาทองคำแท่งในประเทศเป็นไปอย่างจำกัด ขณะที่แนวรับด้านล่าง YLG ให้จับตาดูบริเวณ 1,660 1,653 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นกรอบหรือ channel ของทิศทางขาลงระดับดังกล่าวหากราคาทองคำไม่หลุดมองว่า อาจจะเห็นการเด้งหรือการดิดตัวกลับดังนั้นใครที่ขายเอาไว้จะทำการเข้าซื้อคืนหรือเสี่ยงเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการเด้งขึ้นหรือการ rebound กลับในช่วงสั้นของราคาทองคำก็สามารถทำได้แต่หากราคาเกิดหลุดรับ ระดับดังกล่าวมองแนวรับถัดไปในโซนบริเวณ 1,638 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนี้โซนแนวรับคิดเป็นราคาเงินบาทอยู่ที่ระดับ 28,950 บาทถึงระดับ 28,700 บาทต่อบาททองคำ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์หน้าจะส่งผลต่อการคาดการณ์แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำในระยะถัดไปทั้งนี้ปัจจัยทางด้านเทคนิคเริ่มเห็นโมเมนตัมในเชิงลบของตัวราคาทองคำที่ชัดเจนมากขึ้นหากการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์หน้ายืนยันการคุมเข้มนโยบายการเงินหรือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในทิศทางที่เร่งตัวขึ้นหรือในระดับที่สูงอาจจะเป็นปัจจัยพื้นฐานที่กลับมากดดันทองคำเพิ่มเติมดังนั้นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงต่อของราคาทองคำอาจเกิดขึ้นได้นักลงทุนที่มีการถือครองทองคำหรือสะสมทองคำเอาไว้เราจึงแนะนำว่าก่อนที่จะทราบผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งจะเป็นปัจจัยพื้นฐานที่จะชี้นำทิศทางหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำในช่วงที่เหลือของปีนี้อาจต้องเตรียมปรับพอร์ตหรือปรับสถานะการลงทุนเพื่อรับความผันผวนของราคาทองคำจากผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันอังคารและวันพุธหน้าเช่นกัน ขอฝากโปรโมชั่นของ YLG Bullion and Future นะครับตอนนี้การเทรดในตลาด TFEX YLG ลดค่าธรรมเนียมการซื้อขายหรือค่าคอมมิชชั่นลดลงมาตั้งแต่สัญญาแรกในการเทรดสูงสุด 80% นะครับสามารถทักไลน์ทัก inbox เข้ามาได้เพื่อรับสิทธิ์โปรโมชั่นดังกล่าวครับนอกจากนี้ YLG ยังพาลูกค้าไปเทรดในตลาด CME Group ซึ่งเป็นตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดมีสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์หลากหลายให้เลือกลงทุนนะครับถ้าอยากพอร์ตโตก็มา Go Inter กับ YLG Bullion and Future ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมถ้าชอบคลิปหรือข้อมูลดีๆก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ